สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย เดี๋ยวนี้เราจะมาบุกเมือง Free Fire บุกเมืองเกม Free Fire ค่ะ บุกเมืองเกม Free Fire ให้ทุกคนอยู่ในเกม Free Fire ฆ่ามันให้หมด ฆ่ามันให้หมด ฆ่าให้หมดเลย ฆ่ามันให้หมดอะ ฆ่าให้หมดอะ ก็มาดิ โอ้ เดี๋ยว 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 คือการกินอะไรก็ไม่รู้จ้ะ เป็นยูทูบเบอร์ เขาดูทีจีจี ไปดูด้วยครับ ซีจี ตัวจ้า What? ก็คือบุกเมืองเกม Free Fire ก็ใช่ ทุกคน บุกเมือง เอ้ย ไม่ใช่ละ โอ้ อะไรอะ เล่นดาบนี้ก็ได้ ทุกคน ผมต่อให้เอาปืนเดียว ปืนไม่ต้องการก็ได้ ผมเทพเกินนะ ต่อให้ปืนเดียวเลย อ่ะ ต่อให้ปืนเดียว นี่ ปืนนี้ ปืนที่ผมถนัดอยู่แล้ว อะไร อะไรนะ อ๋อ N8M ไม่มีคน ยังไม่มีคน ไม่มีคนนะครับ ยังไม่มีคน โอเค ทุกคนมาแล้ว คนเสร็จเลย ตัวจะเพียบพอ อันแน่ อ้าว เฮ้ย จะมาเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเขามีหัว เฮ้ย โกง เตรียมไปก่อน วัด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  วัดโอเคโอเคโอเค โอ๊ย แล้วใครจะไปรู้ว่าใครอยู่ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย ตายจะตายจะตาย เฮ้ย แล้วใครจะไปรู้วัด วัดวัด โอ้โห เลือด เลือดเรา เฮ้ย วัด วัด เทพ วัด ยังไม่ยัง ว้าว ดูดิเขากากมาก เขายังฆ่าเราได้ เขาฆ่าเราได้ เฮ้ยพอแล้ว โดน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 หลายคลิปโดนหลายคลิปโดนหลายคลิปโดนหลายคลิป คราวนี้ โดน เฮ้ย เตรียมไอ้วอล ไม่กลัวคนมาตรงนี้ ว้าแล้ว เฮ้ย What the โหก็เดือดไปแก กินผมเป็ดถือได้ เฮ้ย ไหนอะ อุ้ย ใครใครใคร What the เฮ้ย What the โอ๊ย ใครตั้งหุ่นเนี่ย ไม่เร็ว ไม่เร็วนะ What ว้าว ว้าว เฮ้ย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  เฮ้ย What the โอ้ ต่อให้ เทพ ว้าว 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 ตั้งไอวอลไหม จะตั้งไอวอลไหม จะตั้งไอวอลไหมเจ๊ โอ้ย ก่อน รู้ได้ไหม What? เป็นหัวปาก เดี๋ยว เฮ้ย มัน โอ๊ย เยอะเกิน เยอะเกิน เฮ้ย ครับ What? What the, what the? What the? โอ้ ตกใจแล้ว What the? เฮ้ย What the? นั่นแค่นี้